ใช้ได้สุดยอดสุดยอดครับผม ใช้ <laughs> ใช้ได้
ตังค์หน่อยไม่มีตังค์แล้ว
เขาจะรับหนูเป็นไหม
ไปเล่นธนาคารแล้ว
โอเค
ดูดอ่ะ
ฮัลโหลป๊าป๊า
ขอตังค์หน่อยนะอันนะ
ป๊าป๊ารับลูกอีกคนไหมเป็นผู้หญิงเป็นน้องสาวผม
ก็ไม่เห็นวงอ่ะ
โอโอนะแสนนึงเลยเหรอเยอะจัง
ขอตังค์หน่อย ขอตังค์หน่อยนั่นนะ
งั้นเดี๋ยวผมงั้นเดี๋ยวผมมาหนึ่งงั้นเดี๋ยวผมมาแป๊บหนึ่งแป๊บเดียว
พี่ง่วงปะเนี่ย
ขอตังค์หน่อย
ง่วงเหรอ
ขอตังค์หน่อย พี่ชื่ออะไร
อะไรนะ
พี่ชื่ออะไร
ชื่อ ชื่อผักหวาน
ผักหวานเหรอ
ใช่
ทำอะไรอยู่อ่ะพี่ พี่อยู่แก๊งอะไร
ไม่ได้อยู่แก๊ง
เนี่ยผมอยู่แก๊งเสื้อนี้นี่ แก๊งเดียวกัน
ใช่เหรอ พี่ชื่ออะไรอ่ะ
พี่ ชื่อเจติ
โกหกปะเนี่ย
ไม่ได้โกหก ชื่อเจติ พี่ขอข้าวหน่อยดิหิวข้าวอ่ะ นะนะนะ
ได้ได้ ไอดีไอดี
ผมไอดีหนึ่งห้าสองสี่ คุกกิ้ง ขอบคุณ
ทำไมพี่พูดอย่างนี้อ่ะ
พี่ขอบคุณนะ
อ๋อไม่เป็นไร
นี่พี่ยืนเฉยๆขอบคุณนะ
เอ้ย
ฮัลโหลครับพี่ชาย
ครับ
พี่
ฮัลโหลครับพี่ชาย
ครับพี่
ไอตั๋วเงินแดงมันขายได้เท่าไหร่พี่ตั๋วหมื่นอะ
พี่ชื่ออะไร
ฮะ
ตั๋วหมื่นมันขายได้เท่าไหร่พี่ตั๋วเงินแดง
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับพี่ลองถาม
พี่ขอหน่อยดิ
คะพี่
พี่เขาดูครับ คนนี้
ฮัล
คนนั้น
พี่ชื่ออะไร
โหลพี่ พี่เสื้อน้ำเงินนะพี่
ชื่อผักขมครับ
ผมไม่กินผัก ชื่อว่าไม่กินผัก
อ้าว คือพี่ชื่ออะไรเนี่ย
ไม่กินผัก
แต่ผักอร่อย
ทำไมต้องไม่กินผักผักมีประโยชน์
เป็นงั้นไป
พี่ผมไม่อยากเล่นแล้วผมโดนปรับหนึ่งแสนห้าหมื่นละ เรียกทำไมไม่อยากคุยด้วยละ
ฮัลโหลครับพี่ พี่
อะไร
เขาถามว่าตั๋วเงินหมื่นนี่ขายได้กี่บาทครับ
ขอหน่อยดิอยากได้อ่ะไม่มีตังค์แล้ว
คุณถามคนหัวฟ้าหมดนะครับ
มาละผมมาละ
พี่ขอขอข้าวหน่อยดิหิวอ่ะ
เอ้ย
พี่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 ไปหาคนหูแดงอ่ะพี่
นะนะ
ผมไม่มี
พี่ผักโขมขอหน่อย
สงสารเขาพี่
พี่เรียกอะไร
หนึ่งห้าสองสี่
พี่
พี่ดาวทำอะไรเนี่ยพี่พี่ดาว
อ๋อ เขาชื่อเจษไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยพี่เจทำอะไรพี่พี่เจ
อ้าว สรุปเขาชื่ออะไร
ฮัลโหลครับพี่ชาย
ชื่อชื่อเจครับชื่อเจผมจำผิดครับ
ครับเนี่ย
พี่เจทำอะไรพี่พี่เจส
อยากได้ป๊าป๊าทุ่มใหญ่ยิ่งโต
ขอตังค์อยู่เดี๋ยวตั้งไมค์ออโต้แป๊บ
<laughs> เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
ฮัลโหลพี่ ขอบคุณนะ
เออพี่ ครับ
พี่ชื่ออะไรนะ
อาโขม
ขอบคุณ พี่ไปฟาร์มอะไรต่อแต่ว่าผมมีไม้ละพี่ ผม
ใช่เหรอ
มีไม้ละเนี่ยดู นี่เป็นไง
<laughs>
ก็ด
โอ้ยโคตรีเท่
เดี๋ยวผมขอตังค์น้องผมก็ได้น้องผมมีเป็นสิบล้านเลยชิวๆน้องผม
ไปพี่ดาวพี่เฮ้ย
ขอด้วยได้ไหม
รวยอ่ะ
ไปไปพี่เจพี่ไปจบปูนกันเดี๋ยวพี่เจ
ขอด้วยได้ไหม
แก๊งผมก็รวยอ่ะแก๊งผมรวยอ่ะเจส
ไปพี่เจจบ พี่เจจบปูนพี่เจพี่อะ
เจสอยู่ไหนอ่ะ เจส ไหนอ่ะไหนเจสอ่ะ
พี่เจยังไม่มาพี่พี่เจยังไม่มา
เอา
เดี๋ยวเราพี่เจมาพี่ ไปจบปูนจบปูนจบปูนพี่จบปูนไปจบปูน ไปไปไป
เออโดนจับนะไม่มีตังค์ละ
ได้พี่ได้ได้
คือพี่ให้เองเฉิดอ่ะจังหวะเนี้ย
<laughs> แล้ว ตังตังพี่เหลืออะไรพี่
เหลือสี่แสนละ
ใช่เหรอ ตอนเนี้ยเหรอ
ใช่ เมื่อวานโดนปรับห้าหมื่น
อ่ะ
ไม่อยากจะเล่นละ
ตอนเนี้ยเหรอ
ตอนนี้เหลือสี่แสน
ใช้ได้สุดยอด
สามแสนเก้าหมื่น
ใช้ได้เฮ้ยพี่
พี่ ขอนั่งรถด้วยได้ไหม
ห้าร้อยพี่
<laughs> โคตรปั่นอะ มาละ
เอาซ้อนสามด้วยกัน พี่ขอข้าวอันหนึ่งได้ไหมผมไปโดนตำรวจจับมาผมไม่มีตังค์แล้ว
ขออีกแล้ว
เอ้าพี่ ขออีกแล้วอะไรผมเพิ่งขอเนี่ย
ขายให้พัน
ไอดี หนึ่งห้าสองสี่นะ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 ขอหน่อยนะนะนะ
หนึ่งพันได้ไหมหนึ่งพันได้ไหม
ได้ขอหนึ่งพันนะนะ
ฮะหมายถึงว่า เราอ่ะคิดตังค์ไว้พี่พันหนึ่ง
ขอหนึ่งขอหนึ่งพันขอหนึ่งพัน ขอหนึ่งพันขอหนึ่งพัน
อ๋อไม่เอาข้าวใช่ไหมจาตัง
เอาข้าวก็ได้นะนะ ขอข้าวหน่อยนะนะ
เลขอะไรอ่ะ
หนึ่งห้าสองสี่ ขอบคุณครับเดี๋ยวผมไปทำงานก่อน
เอามาคืนด้วยนะ
ได้เลย ผมกินอยู่ในท้องละ พี่เดี๋ยวผมไปทำงานก่อนนะ
ชื่ออะไรจะจำ ชื่ออะไรจะจำไว้จะได้ของคืน
เจตตี้ ชื่อเจตตี้
โอเค
ปะ
ขอตั้งดี
คือพี่ให้เองเฉิดเลยอาร์ต
ได้ได้พี่
คืออย่าเหมือนแจ็คนะขอเลย
ทำไมอะพี่ทำไมอ่ะพี่จักรพาพี่ทำอะไร
คือห้าหมื่นอ่ะ ห้าหมื่นอ่ะโดนห้าหมื่นอ่ะ
โดนตำรวจอะเหรอ
คือห้าหมื่นอ่ะ
อะ
ห้าหมื่นบาทอ่ะห้าหมื่นบาทอ่ะ
<laughs> พี่จกขวาเลยผมจกซ้ายพี่ดับ พี่จกเป็นไหมเนี่ยพี่ พี่ดับ พี่จกเป็นไหม เฮ้ยเอาดี
พี่ได้พี่ได้พี่กดได้เป็นไงคือเกิด
เฮ้ยของจริงเหรอพี่
คือเนี้ย คือโหดอ่ะเอาง่ายๆอ่ะ
เฮ้ยโหดจัดอะโหดจัดเลย
เป็นอ่ะคือเล่นเป็นอ่ะคือเล่นเก่งแล้วอะตอนเนี้ย
เฮ้ยพี่ทำเป็นด้วยเหรอ
คือปรับแสนนึงอ่ะคือทำงานแป๊บเดียวอ่ะง่ายๆเลย
ใช้ได้
เอ้ยพี่มีกล่องซ่อมอยู่สองอันนะ
โอเค
ซ่อมรถไหม
ไม่เป็นไรพี่ซ่อมมาแล้วพี่ซ่อมมาแล้วซ่อมมาแล้ว
เอาดีๆประตูยังหลุดอยู่เลยนะ
เฮ้ยแต่พี่จกพี่จกได้เหรอ
จกได้
เอาดีพี่โหดจังวะพี่
โหดเลยคือพี่เล่นเก่งแล้วอะตอนเนี้ย
แล้วใคร
เป็นอะเอาง่ายๆอะ
แล้วใครให้พี่ใส่ชุดนี้นะพี่ดับ
พี่ปลอมตัวไปเล่น airdrop
แล้วใครพาพี่ใส่อ่ะ
หล่อไหม มันถอนเกงไม่ได้อ่ะ
ใครพาพี่ใส่มาชุดนี้พี่
โคตรเกิดอ่ะคือเกิดเลยอ่ะชุดเนี้ยเอ้ยมันจกนะเนี่ย
พี่ดับตำรวจมาพี่
เอ๊ะพี่ตำรวจผมขอเอาปูนก่อนนะพี่ตำรวจ พี่ตำรวจผมไปแล้วนะ พี่ตำรวจ ห้ามยิงนะ พี่ตำรวจไม่มีล้อได้ไงอ่ะ พี่ตำรวจห้ามจับนะผมโดนปรับไปตั้งหนึ่งแสน ขอทำงานชดใช้หนี้ก่อนนะ นี่คือเป็นอะเอาง่ายๆคือเฉิดอะคือโฟร์อะโฟร์อะวิธีการขับอะคือตำรวจตามไม่ทันอะเอาง่ายๆอะ
อย่างโฟร์อะอย่างโฟร์อะพี่ดับอย่างโฟร์อะ
อย่างโฟร์อะอย่างโฟร์อะ
<laughs>
โฟร์จัดอะ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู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 คือสองร้อยเจ็ดสิบอะตอนเนี้ยคือรัว เยสคือตึงอะคือตึงอะคือพิ้วอะดูเลี้ยวขวานี่ฮี่เป็นไงคือรู้อะ อ้าวหายคือหายละคือได้อีกถุงละ
เอาต่อพี่จกต่อพี่จกต่อ
เอ้าแล้วหลุดแล้วเหรอ
ใช่พี่หลุดแล้วพี่
เอ้าได้ละหนึ่งถุง
ใช่ได้แล้วหนึ่งถุง ง่ายพี่ง่ายปะง่ายไหม
เอ้า รวยชิว
ง่ายไหมพี่ง่ายไหม
รวยแล้วเหรอ
<laughs>
อืม สักร้อยถุงอะ
ใช่พี่เดี๋ยวจกแล้วถุงรวดเลย
เฮ้ยร้อยถุงเลยเหรอ
ใช่พี่
มันจะรวยเกินไปนะ มันจะรวยเกินเอานะ ชิวอะเออ เนี่ยคือลง
จกต่อพี่จกต่อ
อ๋อ ดู
เฮ้ยได้ว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่จกได้เหรอดิ พี่จกได้เหรอ
เตียนอะ ตึงอะ
ดูชุดเขาดิดูชุดที่เขาใส่ดิ
เอ้าตำรวจ เอาไปเก็บก่อนไหมเดี๋ยวมันจะติดคุกหัวโตเอานะ หลังจากเนี้ย โอเคไหม อาร์ต
ครับพี่
เดี๋ยวเราไปเก็บพอเราพ้นแล้วเราไปเก็บก่อนไหม
อ่ะได้พี่ได้ได้
เดี๋ยวมันติดคุกนาน
เฮ้ยแต่ไม่ต้องเก็บก็ได้พี่ผมชิวนะผมชิวนะไม่ต้องเก็บก็ได้นะพี่
เอาดี
ใช่ อุ้ยใครโทรมา
จะหมดเอานะ
พี่ดับมีอาหารด้วยพี่
มีครับ
ขอขอขอจานหนึ่งได้พี่
ได้
โอ้ยคนโทรมาโคตรดังเลย
มีตังค์อะเอาง่ายๆอะ เอา เอาไหนปูนอะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับคุณตำรวจขอกินข้าวด้วยนะครับมันกำลังจกอยู่พี่กำลังจกอยู่
เอาพี่ตำรวจปูนไม่เห็นเข้าเลย เฮ้ยได้ละชิวๆไม่คิดอะไร
ขอขอกินข้าวด้วยนะครับคุณตำรวจแป๊บนึงนะครับ
พี่ตำรวจขอกินข้าวแป๊บหนึ่งนะครับ ไปละ คือตำรวจโดนหลอก ตำรวจโดนหลอก คือหลบอะคือไปแล้วอะจังหวะเนี้ยคือชิวอะ คือมุดอะ คือหมดอะ ตำรวจตามไม่ทันหรอ ซี แปด ซี แปด แรงไหมโควิดอะ กับคันเนี้ย
แรงนะพี่
อะ แรงเท่ากันไหม
เท่ากันอยู่นะพี่พี่ดับ อุ้ย
เอ้าพี่ชนได้ไง
ซ่อมให้หน่อยครับซ่อมซ่อมให้หน่อยครับ พี่ดับพี่ดับลองพี่เขาซ่อมให้
พี่ตำรวจซ่อมให้หน่อยนะครับ พี่ตำรวจผมโดนปรับตังค์อ่ะผมไปเล่นธนาคารมา ต่อไปนี้ผมจะไม่เล่นธนาคารแล้ว เพราะว่าผมโดนปรับ ผมเกิด ไม่เห็นอ่ะผมจะไปดูว่ามันจบยังผมก็โดนจับ เสียตังค์หนึ่งแสนอ่ะพี่
เอาเอาพี่ดับเอา
พี่ตำรวจผมเสียตังค์หนึ่งแสน ผมไม่มีตังค์ใช้แล้วพี่ตำรวจ พี่ตำรวจอย่าจับผมนะ พี่ตำรวจปล่อยผมไปเถอะ ตำรวจอย่าจับผมเลย
พี่ตำรวจไหวผมไหมพี่พี่ดับ
ไม่ไหวครับชิล
<laughs>
ตำรวจไม่ไหวอ่ะ พลัง generation สิบสี่อ่ะเอียตึงอ่ะทำไมอ่ะ
Yeah yeah เจเนซันสี่อ่ะ
เจเนเรชันสิบสี่อ่ะ เอ้าพี่รู้ได้ไงว่าผมจะมาทางนี้
Yeah
เอ้า
yeah
ตำรวจตามเก่งจัง เอาหายดิตำรวจหายละ เอ้า หายไปดิ วู้นึกถึง นึกถึงกลิ่นเงินแล้วมันแบบว่า นึกถึงความรวยแล้วมันแบบมีความสุขอ่ะ ปูนขายได้ อ่ะ
แพงอยู่นะพี่พี่ดับ
เอา ขายปูนก่อน
ปูนขายขายได้แพงอยู่นะพี่
ชิวๆเอาสักร้อยถุง
ได้พี่ ร้อยถุงเลยใช่ไหมพี่
ร้อยยี่สิบถุงเลย
ได้พี่ชาย
ชิวๆอ่ะ
อุ้ย
คือวันนี้ต้องมีหนึ่งล้านอ่ะ เอ้าพี่รู้ได้ไงว่าผมขับมาทางนี้ พี่ตำรวจรู้ได้ไงว่าผมมาทางนี้
อุ้ยมันยังตามอยู่เลย
รู้ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้พี่
เอาตำรวจมาได้ไงเนี่ย เดี๋ยว คือซิ่งอ่ะคืองงอ่ะ นี่โดนหลอก โอ้ยพี่ตำรวจรถแรงอ่ะ พี่ตำรวจรถแรงจัง เอาแล้วเอาแล้วคือชิวอ่ะ เอ้ยพี่อยากชน อุ้ย โดนใบแดง โดนหลอกไปดิ ตำรวจโดนหลอกชิวๆไม่คิดอะไร
อุ้ยเฮียมีคนโดนใบแดงไอ้สัตว์
หนีหลุด หลุดเลย ชิวๆไม่คิดอะไร
โหโห
หลุดแล้วครับ
โหเฮีย
ได้ตังค์
โหพี่ดูทวิตดิพี่ดับ
คืออะไรครับ
ไม่รู้พี่ แต่หลุดแล้วนะเราหนีหลุดแล้วนะพี่ดับตอนเนี้ย
อ๋อเปิดเพลงได้ไง
พี่แจ็คพี่ พี่แจ็คนี่หว่า